นายกอนุทินบอก แบบตลกตลกครับ บอกว่าเออก็ดีเหมือนกัน ก็ดีเหมือนกันเป็นนายกตอนนี้ ผมเป็นนายกแล้ว ตอนที่ยังไม่เป็นก็ยังกลัวกลัวกล้ากล้า แต่พอได้เป็นแล้วเห็นสิ่งที่สามารถทำได้ให้กับบ้านเมือง ด้วยความเป็นนายก หากเราทำได้ดีก็จะเป็น นะ ก็จะ ก็จะเป็นเป็นยาวเป็นสั้นไม่ได้มีความสำคัญสำหรับผม นะเป็นแล้วก็คือเป็น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มายัน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ผมได้เป็นรัฐมนตรีและมีรัฐประหาร ผมก็ออกไปจากการเมือง สิบสาม สิบสี่ ปี ผมก็ไม่สนิท กันมากนักที่เรียกกันว่าเป็นรัฐมนตรีทุกคำไม่สนิทคำว่าเป็นรัฐมนตรีทุกคำวันนี้ต่อให้ผมเป็นนายกมา สามสี่ เดือน คนก็เรียกผมว่านายกเหมือนกับที่ผมเรียกคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ว่าอดีตนายกหรือเรียกคุณทักษิณว่าท่านเป็นนายก แต่อยู่ที่ว่าเวลาที่อยู่เนี่ย ทำให้มัน ปังไปสักอันหนึ่ง เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์กับบ้านเมือง เป็นภาพจำและ จะได้กลับหรือไม่กลับมาก็ถือว่า บอกตัวเองได้แล้วว่าความเป็นนายก ทำสิ่งอะไรไว้ นายกอนุทิน เมื่อวานนี้ก็ได้พาคุณพ่อ นะปู่จิ้นชาวรัตน์ชาญวีรกุล เข้ามาที่ทำเนียบ เพื่อรับประทานอาหารกลางวัน และก็เป็นสิริมงคลกับรัฐบาลของอนุทิน คุณอนุทินก็ลงมารอรับคุณพ่อพาไปชมห้องทำงาน ปู่จิ้นก็เคยอยู่ที่นั่นมาก่อนเป็นรักษาการนายก ไปไปประชมประชุมก็ก็ก็เรียกว่าคุ้นเคยนะครับ คุณพ่อนายกก็คุ้นเคย คุ้นเคยดี ทีนี้ จากการพูดคุย กับคณะกรรมการเลือกตั้งกกตเมื่อวานนี้ก็เป็นที่ตกลง แล้วการจะยุบสภาในวันที่สามสิบเอ็ดมกราเนี่ย ซึ่งดูแล้วมันห่างไกลไป มันห่างไกลไปน่าจะเร็วไปกว่านั้น น่าจะเร็วไปกว่านั้นตอนนี้แต่ละพรรคเนี่ยมันก็ ตกเบ็ดกัน ล่างูเห่ากันเอาคนเข้ามาที่พรรคจะมีพรรคไหนบ้างอะไรยังไง ฟัดกันเละตุ้มเป๊ะเลยเวลานี้แย่งกัน แย่งกันเอาเอาอดีตสสเก่า และแย่งกัน เพื่อไปคุยกับบ้านใหญ่ ที่เขาคุม เขาคุมในจังหวัดนั้นมีอิทธิพลในจังหวัดนั้น นี่คือเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟัง ในค่ำวันศุกร์วันนี้ว่า อนุทินยอมหนีครับ ยอมหนีและยอมยุบสภา สมมุติว่า เปิดประชุมสภาสมัยสามัญวันที่สิบสองธันวา แล้วเพื่อไทยจะยื่นในวันที่สิบสอง สิบสามไหมหรือจะยื่นก่อนหรือจะให้เปิดสภาแล้วยื่นก่อน ยื่นก่อนได้หรือไม่อันนี้ก็ ก็ผมก็ยังสงสัยนะว่าจะยื่นก่อนเปิดสภาได้หรือไม่ ตรงนี้มันเป็นลับลมคมในมันเป็นลับลวงพราง ฉะนั้นคุณอนุทินก็ต้องตามดู ถ้าเพื่อเขายื่นไม่ไว้วางใจก่อนคุณอนุทินในฐานะนายกก็ไม่มีสิทธิ์ยุบสภา ก็ต้องปล่อยเขาด่าฟรี พอด่าฟรีจบแล้ว ลงมติ ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวก็แพ้อยู่แล้วถ้าพรรคประชาชนไม่ร่วมด้วย คุณอนุทินก็เป็นนายกต่อ เป็นนายกต่อก็แค่อีกเดือนเดียวสามสิบเอ็ดมกราก็ต้องยุบสภาอยู่ดีนั่นแหละเพราะเป็นข้อตกลงกับพรรคประชาชนไว้ตาม เอ็ม โอ เอ นี่คือการเมืองณวันนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนครับ เรื่องนี้จะต้องเอาไปคุยกันวันเสาร์อาทิตย์นี้ ว่าตกลง อนุทินจะยุบสภาในวันที่สามสิบเอ็ดมกราหรือจะยุบก่อน ยุบก่อนเอาวันไหน จะเอากลางเดือนหน้าคือเดือนธันวาหรือจะเอากันสัปดาห์หน้าเลยโอ้โหเรื่องนี้น่าติดตามครับท่านผู้ชม เรื่องนี้น่าติดตาม และเรื่องที่น่าติดตามมากกว่า